สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ ต้มโคล้ง ปลาดุกย่างนะครับ ไปชมกันเลยขั้นตอนแรกนะครับ นี่เราคั่วพริกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คั่ว ตะไคร้ แล้วก็หอมแดง กระเทียมใบมะกรูดนะครับ จากนั้นนะครับนี่เราเติมน้ำเข้าไปเลย ในช่วงระหว่างที่ คั่วเสร็จแล้วนะครับนี่จะได้ความหอมความไหม้ของกระทะโดยแท้จริงนะครับจากนั้นนะครับนี่หัวปลานะครับที่แกะออกเราใส่ได้เลยนะครับ เราจะได้น้ำซุปของหัวปลานะครับแล้วก็ต้มทิ้งไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่พริกนะครับ นี่ น้ำก้นครกนะครับนี่ จากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูด อันนี้ผมจะใส่มะเขือด้วยนะครับบางคนไม่ใส่ก็ได้นะครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ เกลือ มะขามเปียก ชูรสนะครับ ได้หลายแซ่บหลาย ตามด้วยปลานะครับนี้เราแกะก้างออกเรียบร้อยนะครับ น่ากิน นี่ครับ น้ำเริ่มเดือดได้ที่แล้วครับนะชิมรสกัน โอเค ใช้ได้แล้ว นี่เลย ใส่เครื่องหอมเลยครับ กะเพรา ต้นหอม ไปครับ ตามด้วยพระเอกเรานะครับนิดนึงนะ <laughs> เพื่อความฮา ไป เรียบร้อย ไปชิมกัน มาวันนี้ ขออนุญาตกินคากระทะเลยครับเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะ ต้มโคล้งปลาดุกย่างนะครับนี่ปลาดุก วันนี้ได้ปลาดุกตัวเล็กนะครับปกติจะถ้าทำนะน่าจะใหญ่กว่านี้ถึงจะดีกว่านี่เลยตัวเล็กเนื้อมันก็เลยน้อย มาลองชิมกัน รสชาติมันจะเป็นยังไง คาหม้อเลย ไป โล่งคอ แซ่บถึงใจ สดน้ำมันร้อนนะครับ อร่อย เสียดายปลาดุกมันตัวเล็กไปหน่อยนะครับ ถ้าตัวใหญ่กว่านี้เนื้อก็จะเยอะกว่านี้ ดูหัวมันดิ ตัวแค่นี้ <laughs> มานี่ ลุย ข้าวสวยร้อนๆนะ แจ่มนะ สุดยอด อร่อย ลองทำดูนะครับ วิธีการทำเนี่ยลงให้ในช่อง YouTube นะ สหายสายเมา ลองไปดูกัน อร่อยครับ มา นี่ ต้มโคล้งปลาดุกย่าง นี่ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย